จัดเต็มกว่าเดิม เพราะตอนนี้เป็นข้าวปูวาตาริหม้อหินใส่อูนิทั้งกล่อง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมากินร้านนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว เมนูปอเปี๊ยะครีมปูของเขาก็คือยังอร่อยเหมือนเดิม ไส้ปูก็คือแน่นแบบสุดๆ ขนมปังมันปูนี่ก็ชอบมาก เนื้อปูแน่นๆ จุกๆ ไปเลย แต่ที่คิดถึงที่สุดยังไงก็ต้องเป็นข้าวปูวาตาริหม้อหิน เป็นไงบ้างครับทุกคน แค่ได้ยินเสียงซู่ซ่าก็คือเพิ่มความอยากกินเข้าไปแล้ว ทางร้านเขายังคงคอนเซปต์ไว้ได้ดีมากเลยนะครับ ก็คือเนื้อปูเนี่ยแทรกไปทุกอณูของข้าวเลย ใครที่ชอบกินปูแล้วไม่ชอบแกะเหมือนเรานะครับ อันนี้คือตอบโจทย์สุดๆ ทุกคนนึกภาพตามนะครับ ข้าวที่ติดหม้อหินแล้วมันจะมีความแบบเกรียมๆ หน่อยๆ อ่ะ โอ้โห มันจะแบบมีอะไรฟินไปกว่านี้อีกเนี่ย แต่อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าตอนนี้ข้าวปูวาตาริหม้อหินเขาแบบ level up แล้ว พีคสุดๆ เขาใส่อูนิลงไปทั้งกล่องแบบนี้เลย แค่เห็นนะครับ ยังไม่ได้กินก็รู้แล้วว่าต้องแบบอร่อยเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าแน่นอน แล้วก็เป็นแบบที่เราคิดจริงๆ เลยครับทุกคน แนะนำให้สั่งซุปปูวาตาริมากินคู่กันนะครับ รสชาติของเขาคือเข้มข้นสุดๆ และแน่นอนครับ ขอปิดท้ายด้วยเกี๊ยวซ่าปูวาตาริ ก็ถูกใจอีกนั่นแหละ texture ของเขาคือทำได้แบบกรอบนอกนุ่มใน ส่วนไส้ข้างในนะครับ มีความแบบจุยซี่มากๆ สรุปเลยละกันนะครับว่าห้ามพลาดทุกเมนู